สวัสดีครับผมมาสมัครงานครับ
คุณเรียนจบอะไรทำงานอะไรได้บ้าง
ผมจบแค่ป .สี่ โรงเรียนบ้านหนองโคกห้วยไร่ครับผมยังไม่เคยทำงานอะไรเลยครับผม
ตอนนี้บริษัทเราว่างสองตำแหน่งคือพนักงานบัญชีและรปภคุณสามารถเลือกได้เลยถ้าพร้อมอะไรก็เข้ามาทำงานพรุ่งนี้ได้เลย
เออบัญชีผมคงทำไม่ไหวครับผมขอเลือกเป็นรปภแล้วกันครับ
โอเคค่ะนี่คือยูนิฟอร์มไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคะ
ขอบคุณครับงั้นผมขอตัวนะครับ
แกดูนั่นสิบอสรับคนแบบนี้เข้ามาทำงานได้ไงเนี่ย
จริงแกอี ช่างมันเถอะก็แค่ยามออกไปเถอะ
ฮัลโหลครับแม่ ผมได้งานแล้วนะครับ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ แม่ดูแลตัวเองดีๆด้วยล่ะ ครับแม่เดี๋ยวผมไปทำงานก่อนนะครับรักแม่นะครับ ครับ สวัสดีครับ
มาทำงานวันแรกให้มันหนักแน่นกว่านี้หน่อยสู้ๆ
สวัสดีครับ
โอ๊ยไอ้บ้านนอกมึงจะเสียงดังไปไหนเนี่ยตกใจหมดเลยไอ้ควาย
ใจเย็นๆช่างมันเถอะก็แค่ยามอ่ะ
เป็นไรเปล่าหนู
เจ็บนิดๆค่ะ
งั้นเดี๋ยวเข้าไปทำแผลในตึกก่อน
ไอ้บ้านนอกแกเอาเด็กเหลือขอที่ไหนเข้ามาอีกเนี่ย
แกออกไปนะที่นี่ไม่ต้อนรับ
เด็กเหลือขอที่พวกเธอว่าก็คือลูกฉันและที่พวกเธอเอาข้อมูลบริษัทไปขายบริษัทอื่นฉันก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นฉันไล่พวกเธอออก
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะบอสพวกหนูอธิบายได้จริงๆค่ะ
ฉันไม่อยากฟังละไปเก็บของไปเลย ไม่ค่ะบอส ฉันเห็นเธอทำแต่สิ่งดีๆมานานละเดี๋ยวฉันให้เงินโบนัสตอบแทน
ขอบคุณครับบอสขอบคุณครับ
คนทำดี
ย่อมได้รับสิ่งดีตอบแทน